สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟัง เมื่อชีวิตไม่ราบรื่น การเงินติดขัด ให้ทำตามนี้ การไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ เมื่อชีวิตไม่ราบรื่น การเงินติดขัด ให้ทำตามนี้ การไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพื่อความสบายใจ ในการไหว้ลูกหลานเอาของ บอกชื่อบรรพบุรุษมาเซ่นไหว้ เชิญมารับประทาน และขอให้คุ้มครอง บอกชื่อของคนในบ้าน ให้อยู่ดี กินดี และร่ำรวย ไม่ว่าจะจุดธูปกี่ดอก เซ่นไหว้ด้วยของอะไรบ้าง หรือจำคำถวายได้หรือเปล่า การไหว้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ เป็นสุข และประพฤติตนเป็นคนดี ก็ย่อมทำในสิ่งดีๆ ตามมาอีกเป็นกระบวน การไหว้ บูชา แสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน เมื่ออยู่ในสถานที่นั้น และความระลึกถึงเป็นความเคารพนับถือแก่ผู้ที่จากไป เป็นการแสดงออกว่ายอมรับซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ถ้ายึดตามหลักศาสนาพุทธ คือสอนให้เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ แต่ถ้าเชื่อแล้วสิ่งนั้นเกิดประโยชน์กับชีวิต ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรเชื่อต่อไปมิใช่หรือ หากมองตามจุดประสงค์หลักที่ทำก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ที่คนเราจะยังให้การนับถือพระภูมิเจ้าที่หรือผีบรรพบุรุษ เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญู ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเสียด้วยซ้ำ บางคนที่ไม่เคยเห็นก็ยังไม่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มีจริง และว่ามันผิด ไม่น่าจะไปหลงงมงายหรือทำให้สิ้นเปลือง ส่วนคนที่มีความเชื่ออยู่ในเรื่องเหล่านี้อยู่แล้ว ก็จะเห็นว่ามันถูก เป็นเรื่องที่สมควรทำ จะเห็นได้ว่า ผู้ที่กระทำพิธีบูชา หรือผู้ที่เป็นผู้ทำหน้าที่ตั้งศาล เป็นเจ้าพิธี ข้อแม้ในการจะเป็นก็ต้องเป็นผู้ดำรงตนอยู่ในศีลธรรมที่สะอาดอยู่เสมอ จึงจะเป็นกันได้ ถือเป็นอุบายในการดำรงตนให้อยู่ในศีลที่ดีอย่างหนึ่ง ดังนั้นแม้ในพระพุทธศาสนาจะไม่ได้กล่าวให้การยอมรับเรื่องเหล่านี้โดยตรง แต่ก็ไม่ได้มีข้อห้ามปรามว่าการกราบไหว้บูชาพระภูมิเจ้าที่หรือผีบ้านผีเรือนเป็นเรื่องที่ผิดอะไร การทำบุญสร้างบุญที่สำคัญข้อหนึ่ง ในหลักการทำบุญของบุญกิริยาวัตถุ10ประการ ข้อที่ว่าบุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ ปัตติทานนามัย ข้อนี้ก็สามารถนำมาใช้ได้ และสร้างบุญได้จริง แม้จะเป็นการผสมผสานความเชื่ออื่นๆก็ตาม จากที่พิจารณาทั้งหมด พระภูมิซึ่งเป็นเทวดาระดับหนึ่ง เจ้าที่ก็เป็นวิญญาณ หรือผีบ้านผีเรือน ก็คือโอปาติกะ ที่ยังมีความผูกพันกับผู้ที่อยู่อาศัยในที่แห่งนั้น หากจะทำการบูชาท่าน ไม่ว่าใครจะปฏิบัติอย่างไร จุดธูปกี่ดอก หรือถวายเครื่องสังเวยอะไรก็ตาม ก็ทำไปตามพิธีกรรมและความเชื่อของแต่ละบุคคล สิ่งที่สำคัญก็คือการอุทิศโมทนาบุญไปให้ท่านเหล่านั้น บอกให้ท่านเหล่านั้นทราบ เมื่อท่านทราบแล้วก็จะได้โมทนาบุญคุณความดีต่อไป แล้วไปเกิดยังภพใหม่ที่สูงกว่า และมีความสุขมากขึ้นไปกว่านี้ ตามหลักการทำบุญของเหล่าเทวดาและโอปาติกะ ผู้ไม่มีกายเนื้อที่จะสามารถทำบุญเองได้ สำหรับท่านที่ยังไม่รู้วิธีการบูชาที่ถูกต้องถูกหลักนั้น ขอให้สบายใจได้ เพราะต่อไปนี้จะเป็นเรื่องของเคล็ดวิธีการบูชาที่ได้ผลและพิสูจน์มาแล้วตั้งแต่ครั้งโบราณ วิธีไหว้เจ้าที่ผีบ้านผีเรือน การไหว้เจ้าที่ทำอย่างไร เจ้าที่เจ้าทางมีอะไรบ้าง โดยความเชื่อในบ้านของเราสามารถจำแนกสิ่งที่มองไม่เห็น แต่นิยมขอขมาหรือกราบไหว้บูชาได้เป็น3ประเภท ได้แก่พระภูมิเจ้าที่ และผีบ้านผีเรือน แล้วแต่ละอย่างแตกต่างกันอย่างไร พระภูมิคือเทพเทวดาที่ถูกอัญเชิญลงมาเพื่อปกป้อง ปกปักรักษามนุษย์ และสิ่งปลูกสร้าง บ้านเรือน ส่วนใหญ่นิยมอัญเชิญพระชัยมงคล เป็นบุตรพระองค์หนึ่งของพระเจ้าพาลี ทำหน้าที่ดูแลรักษาเคหสถานบ้านเรือน ทั้งนี้การจะเชิญเทพเทวดาองค์ใด ล้วนขึ้นอยู่กับความเชื่อและศรัทธาในเทพเทวดาองค์นั้น เจ้าที่เป็นอีกภพภูมิซึ่งอาศัยอยู่ในอาณาเขตของบ้าน แต่จะไม่เข้าตัวเรือนบ้าน เจ้าที่ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ณสถานที่แห่งนั้นมานานแล้ว อาจจะก่อนสิ่งปลูกสร้างบ้านเรือนด้วยซ้ำ ผีบ้านผีเรือนเป็นภพภูมิที่ใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุด มักถูกเรียกว่าภูมิเทวดา เทวดาภาคมนุษย์ ซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านหรือติดตัวเรามาตั้งแต่เก่าก่อน อาจจะเป็นบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ที่คอยติดตามปกปักรักษาเรา ส่วนใหญ่จะอยู่ในบ้านเรือน จึงถูกเรียกว่าผีบ้านผีเรือน ทำไมต้องตั้งศาล เมื่อมีการกราบไหว้บูชาขอขมา ขอพร หมายความว่า มนุษย์ให้ความสำคัญและมีความเชื่อกับสิ่งที่ไม่อาจมองเห็นได้ ซึ่งการตั้งศาลขึ้นมาคือการกระทำที่ให้ความเป็นสิริมงคลแก่มนุษย์ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่า เป็นการอัญเชิญสิ่งต่างๆ เข้ามาปกปักรักษา การตั้งศาลจึงเป็นการแสดงความเคารพต่อสิ่งที่มองไม่เห็นนั่นเอง การตั้งศาลแต่ละศาลก็แตกต่างกันออกไป ซึ่งมีดังต่อไปนี้ ศาลพระภูมิจะเป็นศาลที่มีเสาเดียว มีความสูงเทียบเท่ากับระดับสายตาคนยืน ศาลเจ้าที่เป็นศาลที่ตั้งเคียงคู่กับศาลพระภูมิ มี4เสาหรือ6เสา มีความสูงเทียบเท่าระดับสายตาของคนนั่งคุกเข่า บางทีก็ถูกเรียกว่าศาลเพียงตา ศาลเพียงยาย ผีบ้านผีเรือน หรือที่ถูกเรียกว่าหิ้งบรรพบุรุษ ส่วนใหญ่จะเป็นหิ้งที่ตั้งขึ้นมาในบ้าน มีขนาด 1-2 ฟุต หรือทำตามกำลังศรัทธา เท่าที่จะทำให้บรรพบุรุษได้ มีไว้สำหรับวางของใช้ของบรรพบุรุษ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ เสื้อผ้า พระห้อยคอ และรูปถ่าย ศาลเจ้าที่และศาลพระภูมิ หลายคนอาจเคยเข้าใจผิดว่าศาลเจ้าที่และศาลพระภูมิเป็นศาลเดียวกันมาตลอด แต่จริงๆแล้วศาลทั้งสองประเภทมีความแตกต่างกัน ศาลเจ้าที่คือการสร้างสถานที่และอัญเชิญวิญญาณเจ้าที่เจ้าทาง ซึ่งเคยเป็นเจ้าของที่ดั้งเดิม ที่มีความผูกพันกับพื้นที่นั้น ให้มาช่วยดูแลและปกปักรักษาบ้านเรือน เจ้าที่แบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่ เจ้าที่แท้ คือเจ้าที่เดิมที่ไม่ยอมไปเกิดใหม่ ซึ่งจะคอยปกปักรักษาที่ของตนเองอยู่อย่างนั้น และเจ้าที่จร คือวิญญาณเร่ร่อนที่อยู่โดยรอบบริเวณพื้นที่นั้นๆ ดังนั้นก่อนการตั้งศาลเจ้าที่จึงจำเป็นต้องมีอาจารย์ตั้งศาลมาตรวจดูว่ามีวิญญาณเจ้าที่อยู่ในบริเวณนั้นหรือไม่ มิเช่นนั้นศาลเจ้าที่ตั้งไว้จะกลายเป็นศาลว่างเปล่า ไม่มีวิญญาณคอยดูแล ลักษณะของศาลเจ้าที่มักจะเป็นเรือนที่มีฐานใหญ่กว่าศาลพระภูมิ อยู่ในระดับความสูงเพียงครึ่งหนึ่งของศาลพระภูมิ ภายในจะมีรูปปั้นตายาย หรือที่คนทั่วไปเรียกกันว่าศาลตายายนั่นเอง ศาลพระภูมิคือสถานที่สำหรับชัยมงคลหรือเทพที่คอยปกปักรักษาบ้านเรือน ซึ่งเชื่อกันว่าการกราบไหว้บูชาพระชัยมงคลทำให้บ้านหลังนั้นอยู่เย็นเป็นสุข คลาดแคล้วจากอันตราย มีความเป็นสิริมงคล และสามารถขอพรในเรื่องต่างๆ ดำเนินไปได้ด้วยดี ตำแหน่งการตั้งศาลเจ้าที่และศาลพระภูมิ 1. ศาลเจ้าที่ต้องตั้งให้ถูกตำแหน่ง มิเช่นนั้นอาจจะเกิดผลไม่ดีตามมา หรือหากไม่มีพื้นที่ที่เหมาะในการตั้งศาลก็ไม่ควรตั้งก็ได้ ให้แก้ด้วยการไหว้เจ้าที่กลางแจ้ง ส่วนหลักการตั้งศาลเจ้าที่มีข้อกำหนดดังต่อไปนี้ พื้นที่นั้นจะต้องสะอาด ไม่มีสิ่งกีดขวางด้านหน้าศาล ไม่ตั้งหลบมุมจนมองไม่เห็น ตั้งให้ตรงกับประตูทางเข้าบ้าน ห้ามหันหน้าหรือตั้งใกล้บริเวณห้องน้ำ ห้ามตั้งไว้ใต้บันได เพราะเป็นพื้นที่สัญจรทำให้ไม่สงบ ต้องไม่ตั้งอยู่ใต้คานบ้าน มิเช่นนั้นความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าที่จะลดลง 2. ตำแหน่งที่ตั้งศาลพระภูมิ การตั้งศาลพระภูมิควรตั้งระดับฐานชานชาลาให้อยู่ในระดับสายตาหรือเหนือคิ้วของเจ้าของบ้านคนปัจจุบัน การหันหน้าศาลพระภูมิควรหันหน้าเข้าหาทิศตะวันออก ทิศเหนือ และทิศอีสานเท่านั้น ก่อนตั้งศาลจะต้องเชิญอาจารย์ตั้งศาลมาดูพื้นที่ และทิศทางให้เหมาะสม โดยมีหลักการตั้งศาลพระภูมิดังนี้ ที่จะตั้งศาลจะต้องสะอาดไม่รกร้าง ต้องไม่หันหน้าและอยู่ห่างจากห้องน้ำ ต้องตั้งอยู่บนพื้นดินเท่านั้น ห้ามตั้งบนตัวบ้าน ตั้งในที่ที่ไม่โดนเงาบ้านทับ ห้ามหันหน้าศาลให้ตรงกับประตูหน้าบ้าน ศาลต้องอยู่ห่างจากกำแพงบ้านและรั้วบ้านประมาณ 1 เมตร ยกฐานศาลให้สูงประมาณ 1 คืบก็จะดี การไหว้ศาลเจ้าที่จะต้องทำความสะอาดในทุกๆเช้า ของไหว้เจ้าที่ได้แก่ พวงมาลัย ดอกไม้สด น้ำเปล่า ผลไม้ และอาหารคาว อาหารหวาน และจุดธูปไหว้เจ้าที่ 5 ดอก พร้อมกับกล่าวคำไหว้เจ้าที่ หรือคาถาไหว้เจ้าที่ ถ้าจะให้ดีควรเปลี่ยนของไหว้เจ้าที่ทุกวันด้วย และอย่าลืมทำความสะอาดบริเวณศาลเจ้าที่ด้วยถึงจะดี โดยปกติแล้วการไหว้เจ้าที่ทั้งศาลพระภูมิและศาลเจ้าที่จะไหว้พร้อมๆกัน การสักการะกราบไหว้ศาลพระภูมินั้น จะต้องทำทุกเช้าก่อนออกจากที่พักอาศัย ให้เตรียมจุดธูปบูชา 5 ดอก เทียน ดอกไม้สด พวงมาลัยสด ถวายน้ำเปล่า อาหารคาวหวาน ซึ่งอาหารคาวหวานและผลไม้นั้น จะต้องผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนภายในอาทิตย์ละ 1 ครั้ง หรือไม่ก็เดือนละ 2 ครั้ง มาสวดมนต์และขอพร เพื่อความเป็นมงคล หลังจากไหว้เสร็จก็สมควรทำความสะอาดบริเวณศาลด้วยก็จะยิ่งดี การไหว้เจ้าที่กลางแจ้งทำอย่างไร สำหรับบ้านที่ไม่มีศาลเจ้าที่ แต่เจ้าของบ้านต้องการไหว้เจ้าที่ เพื่อให้เกิดความสบายใจ ก็สามารถทำได้ ด้วยการนำโต๊ะขนาดพอดีมาตั้งไว้หน้าบ้าน โดยหันหน้าเข้าหาบ้าน หรือบางคนอาจจะวางไว้กลางบ้านเลยก็ได้ จากนั้นนำกระถางธูปพร้อมของไหว้เจ้าที่มาวางไว้ เพื่อสักการะกราบไหว้ให้ท่านดูแลรักษาพื้นที่แห่งนี้ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ